ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นสถานการณ์ที่จะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยเขมรครับหลังยืนยันอัปเดตอย่างเป็นทางการจากกองทัพบกครับที่ออกมาอัปเดตสถานการณ์บริเวณช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจากกรณีที่บัญชี Facebook TFA คัมแมซึ่งเป็นสื่อโทรทัศน์เอเชียเสรีภาคภาษาเขมรเผยแพร่ข่าวด่วนระบุว่าทหารไทยเปิดฉากโจมตีที่ตั้งทหารเขมรในพื้นที่ช่องอานแซะอำเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารซึ่งอยู่ตรงข้ามกับช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีส่งผลให้ทหารเขมรได้รับบาดเจ็บ2คน จากกรณีดังกล่าวครับทางกองทัพบกโดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงว่าข้อความดังกล่าวไม่เป็นความจริงและอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดต่อสถานการณ์ตามแนวชายแดนโดยข้อเท็จจริงพบว่าเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 เวลาประมาณ 9:30 น.กองทัพภาคที่ 2 ตรวจพบการเพิ่มเติมกำลังของฝ่ายเขมรและมีการเคลื่อนกำลังเข้าใกล้แนวป้องกันตนเองของฝ่ายไทยในพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งฝ่ายไทยได้เฝ้าระวังและแจ้งเตือนให้ทราบด้วยการตะโกนบอกตามมาตรการป้องกันโดยไม่มีการใช้อาวุธแต่อย่างใดต่อมาได้รับการแจ้งข่าวจากฝ่ายเขมรผ่านกลไกประสานงานในพื้นที่ระบุว่าประมาณ 10:45 น.ได้ยินเสียงปืนจำนวน 5-7 นัดและพบว่ามีกำลังพลฝ่ายเขมร1นายได้รับบาดเจ็บจากการยิงบริเวณหัวเข่าซึ่งทางฝ่ายไทยได้ติดต่อประสานงานกับโดยยืนยันว่าฝ่ายไทยไม่มีการใช้อาวุธแต่อย่างใดพร้อมขอให้ทุกฝ่ายยึดถือตามถ้อยแถลงของคณะกรรมาธิการเขตแดนทั่วไป GBC โดยเฉพาะ การอยู่ในพื้นที่ควบคุมของแต่ละฝ่ายภายหลังการหยุดยิงเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและรักษาบรรยากาศความมั่นคงตามชายแดนกองทัพบกครับยืนยันว่าฝ่ายไทยปฏิบัติตามข้อตกลงและหลักการทางทหารอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนและประชาชนให้ตรวจสอบแหล่งข่าวที่เป็นการเผยแพร่เพื่อป้องกันการขยายผลข้อมูลที่คลาดเคลื่อนซึ่งอาจส่งผลต่อความมั่นคงความสงบเรียบร้อยระหว่างประเทศกรณีนี้น่าสนใจนะครับพอนอกเหนือจาก การแถลงตอบโต้จากฝั่งไทยนะครับรายงานเบื้องลึกอินไซต์ จากผู้สื่อข่าวสายทหารนะครับอย่างพี่วัฒนานานุ่วมเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความอย่างชัดเจน ว่าในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2569 เนี่ย ทหารเขมรเนี่ยมีการเพิ่มกำลังรุกประชิดช่องอานม้าพื้นที่ที่ไทยเนี่ยยึดคืนอธิปไตยได้นะครับแล้วก็คาดว่าเขมรเองเนี่ยหวังจะรุกเงียบเข้ายึดคืน โดยรบเฉพาะจุดก่อนที่จะเจอทหารไทยขับไล่กระเจิงออกจากพื้นที่ โดยสิ่งที่เขมรเนี่ยพยายามกล่าวหาทางฝั่งไทยนะครับว่ามีการใช้อาวุธยิงตอบโต้เนี่ย แต่ว่าไทยเองก็มีการแจ้งว่าแค่ตะโกนไล่ไม่ได้ยิง นะครับแล้วก็ชี้ว่าเขมรเนี่ยเริ่มที่จะลุกใกล้เขตแดนไทยขึ้นเรื่อยๆนะครับ พร้อมยังมีการโพสต์ว่าณตอนนี้สิ่งที่ต้องจับตามองก็คือกรณีที่ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีเขมรเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างเดินสาย ไปแพร่มอยู่ที่สหรัฐนะครับแล้วก็จะเดินสายไปฟ้องยุโรปฟ้องอะไรต่างๆเนี่ย มันกลายว่าตอนนี้เขมรเริ่มมี action นะครับรุกช่องอานมายั่วยุแต่ทหารไทยเนี่ยไม่ได้ยิงตามเป็นข่าวนะครับเพียงแค่ไล่แต่เขมรตอนนี้กลับปล่อยข่าวว่าไทยยิงซึ่งกรณีอัปเดตตรงนี้ต้องวิเคราะห์แบบเจาะลึกนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย ชัดเจนมากว่าเขมรเนี่ยกำลังเดินหมากนี้อยู่นะครับหมากปั่นป่วนก่อกวนซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมไทยไม่ตอบโต้แบบเด็ดขาดผมมองแบบนี้มันเป็นไปตามขั้นตอนนี่คือขั้นตอนแรกที่ไทยจะมีการ ชี้แจงก่อนนะครับเพราะดูแล้วเขมรเนี่ย มันแพ้มากๆแพ้หนักจัดๆแล้วก็ มันไม่มีเหตุผลนะที่ไทยจะไปเปิดเกมไปบุกเข้าใส่แต่ตอนนี้กลายเป็นเขมรเนี่ยที่เดินหมากนี้นะครับเพื่อจะให้เกิดความวุ่นวาย แต่ต้องอัปเดตข่าว Breaking News เบื้องต้นแบบสดๆร้อนๆนะหลังข่าวการแถลงของกองทัพบกเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเวทีระดับโลกก็มีการสั่นคลอนหนักมากๆคือจะบอกแบบนี้ ผมเคยพูดเสมอว่าให้แยกทรัมป์กับสหรัฐออกจากกันคือกรณีของทรัมป์เนี่ยเป็นกรณีที่เรียกได้ว่าหลายคนมองว่าดูจะแบบเข้าข้างเขมรนะครับมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะคุณมเนสเนี่ยชัดเจนไปงานประชุมบอร์ดสันติภาพเพื่อหวังจะเรียกว่าทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยแต่ล่าสุดต้องบอกว่าทรัมป์แพ้นะครับจากกรณีที่ศาลสูงสุดของสหรัฐมีมติ 6-3 ฟันมาตรการภาษีทรัมป์ชี้ใช้อำนาจเกินหน้าที่นะครับเรื่องนี้อัปเดตอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการ ตีเป็นข่าวใหญ่เลยจากกรณีที่ศาลสูงสุดของสหรัฐอ่านคำวินิจฉัยเกี่ยวกับมาตรการภาษีศุลกากรที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐเนี่ยเรียกจัดเก็บคู่ค้าทั่วโลกโดยมีคำตัดสินบอกว่ามาตรการภาษีดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายคือต้องอ้างอิงก่อนว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทรัมป์ใช้กฎหมายอำนาจเศรษฐกิจในภาวะฉุกเฉินระหว่างประเทศ ในการจัดเก็บภาษีศุลกากร ต่างตอบแทนแก่ประเทศต่างๆทั่วโลกโดยไม่ผ่านสภาคองเกรสก่อนทั้งที่สภาคองเกรสเท่าที่มีอำนาจในการเรียกเก็บภาษีขณะที่กฎหมาย IEEPA อนุญาตให้ประธานาธิบดีสหรัฐควบคุมการค้าในภาวะฉุกเฉินระดับชาติแต่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ใช้กฎหมายนี้ในการกำหนดภาษีศุลกากรในการอ่านคำวินิจฉัยล่าสุดเนี่ยศาลสูงสุดของสหรัฐนำโดยจอห์นโรเบิร์ตผู้พิพากษาสูงสุดมีมติ 6-3 ในการยึด ตามคำตัดสินของศาลชั้นต้นว่าทรัมป์ใช้อำนาจเกินหน้าที่ด้วยการเรียกเก็บภาษีโดยใช้กฎหมายที่สงวนไว้ใช้ในภาวะฉุกเฉินของประเทศเท่านั้นและกฎหมายดังกล่าวไม่ได้อนุญาตให้ประธานาธิบดีสหรัฐเรียกเก็บภาษีศุลกากรผู้พิพากษาระบุนะครับว่าประธานาธิบดีสหรัฐล้มเหลวในการชี้ให้เห็นถึงการอนุมัติที่ชัดเจนจากสภาคองเกรสเพื่อให้เหตุในการใช้อำนาจพิเศษในการเรียกเก็บภาษีศุลกากร คำตัดสินดังกล่าวจากศาลสูงสุดสหรัฐถือเป็นการยกเลิกมาตรการที่ทรัมป์ใช้เป็นข้อต่อรองเรื่องการต่างประเทศและเศรษฐกิจซึ่งการประกาศเรียกเก็บภาษีศุลกากรต่างตอบแทนแก่ลูกค้าทั่วโลกของสหรัฐทำให้เกิดความปั่นป่วนในตลาดการเงินและเศรษฐกิจของโลกรัฐบาลสหรัฐไม่ได้ระบุข้อมูลเกี่ยวกับรายได้จากการเก็บภาษีศุลกากรแก่คู่ค้าต่างๆตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วแต่นักเศรษฐศาสตร์คาดนะครับว่าจำนวนเงินที่สหรัฐได้จากการเก็บภาษีโดยใช้กฎหมายอาจถึงประมาณ 175,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและสหรัฐอาจต้องคืนเงินดังกล่าวหลังศาลสูงสุดตัดสินให้นโยบายภาษีของทรัมป์ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับอย่างไรก็ดีทรัมป์อ้างถึงเหตุผลของการใช้กฎหมายดังกล่าวในการเก็บภาษีศุลกากรคู่ค้าทั่วโลกว่านโยบายดังกล่าวมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจสหรัฐพร้อมกับอ้างว่าสหรัฐถูกประเทศต่างๆขูดรีดมานานหลายปีและพิจารณาจะใช้กฎหมายอื่นในการเดินหน้าเก็บภาษีต่อไป ล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์นะครับออกมากล่าวหลังคำตัดสินของศาลสูงสุดว่าหากไม่มีนโยบายภาษีทุกคนคงล้มละลายพร้อมกับยืนยันว่าเขามีสิทธิ์ในการกำหนดภาษีเพราะเขาเป็นประธานาธิบดีกรณีนี้ชี้ชัดนะครับว่าทรัมป์แพ้นะ แล้วถ้าแพ้เนี่ยเอฟเฟกต์ใหญ่เกิดขึ้นแน่นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของมาตรการภาษีที่เหมือนเป็นการบีบประเทศเล็กๆนะอันนี้ย้ำว่าบีบประเทศเล็กๆเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าทรัมป์ใช้เหตุผลนี้เนี่ย ในการบีบประเทศต่างๆเก็บภาษีแล้วก็ต้องทำตามนะครับอย่างกรณีที่ ตรงกับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ก็คือเรื่องราวระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยกรณีภาษีเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ทรัมป์ใช้บีบมากๆนะครับแต่ถ้ากฎหมายนี้พังนะครับตามที่ข่าวประกาศออกมาหมายความว่าทรัมป์จะแพ้และเขมรจะพังเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยเขมรพยายามเดินเกมนะครับเดินตามตูดทรัมป์เพื่อขอความช่วยเหลือในด้านต่างๆแต่พอกรณีนี้เกิดขึ้นเนี่ยหลายฝ่ายก็วิเคราะห์ชัดครับว่าเขมรพังแน่นอนเพราะว่านี่เป็นการเลือกข้างไปแล้วว่าจะอยู่ฝั่งทรัมป์แต่ถ้าเป็นนิสัยหรือสันดานของเขมรอ่านได้ชัดเจนแน่นอน ฮุนมาเน็ตมีโอกาสตีจากเพราะว่าไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรแล้วนะครับเขมรเนี่ยอยากจะลดภาษีแต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเขมรก็พังนะครับเรียกว่าไปเวทีโลกล่าสุดก็มีรายงานยืนยันออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่าไม่มีใครสนใจสังคมโซเชียลในเขมรเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ว่าฮุนมาเน็ตไปทำไมไป ทำให้ทั่วโลกนะครับมองเขมรว่าเป็นประเทศอ่อนแอนะครับออกไปก้าวร้าวกล่าวหาเพื่อนบ้านในย่านอาเซียนฉากแต่ณเวทีโลกไม่มีใครสนใจปล่อยโดดเดี่ยวนะครับมีคลิปคอนเทนต์แพร่สะพัดว่าคนเขมรไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆนะครับแล้วยิ่งพอทรัมป์แพ้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เราจะได้เห็นนะครับว่าเขมรเนี่ยจะตีจากแน่นอนนะครับเพราะมันมีผลประโยชน์นะครับแล้วก็ ทางเรื่องของสันติภาพเนี่ยนะครับผมว่าทรัมป์อาจจะไม่มีเวลามาโฟกัสแล้วเพราะว่าอาจจะต้องไปเปิดศึกเกี่ยวกับเรื่องของภาษีหมายความว่าณวินาทีนี้ก็กลายเป็นว่าสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรเนี่ย ถ้าให้ผมวิเคราะห์อาจจะกลับมาระอุเดือดอีกครั้งนะครับเดี๋ยวต้องดูหมากอีกหมากหนึ่งที่เขมรจะเปลี่ยนแผนจากสหรัฐเดินทางไปยุโรปนะครับคือไม่รู้ว่าคุณมาเนตจะมาไม้ไหนแต่ถ้าสังเกตนะณตอนนี้เนี่ยบริเวณชายแดนไทยเขมรเนี่ยกำลังกลับมาอยู่ในช่วงที่ร้อนระอุมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะผมได้พูดเกริ่นๆไปแล้วว่าสถานการณ์ไฟไหม้ฝั่งเขมรเนี่ยก็ต้องเป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตามองนะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นใหญ่ไปแล้วนะครับเขมรพยายามเอาประเด็นเหล่านี้นะครับมาโจมตีไทยในเวทีโลกอย่างต่อเนื่องซึ่งต้องบอกว่าพอมาวิเคราะห์ณปัจจุบัน ทั้งเหตุการณ์ด่วนที่ช่องอานมาที่ทางกองทัพบกต้องเร่งออกมาชี้แจงเพราะว่าเจอข้อกล่าวหาใหญ่ของฝั่งเขมรนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าท่าทีของเขมรกับอัปเดตที่ออกมาบริเวณชายแดนที่มีการเพิ่มกำลังอย่างต่อเนื่องเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณถึงความเป็นปรปักษ์อีกครั้งนะครับแม้ว่าทางกองทัพเองเนี่ยจะยังไม่ได้ประกาศว่าณตอนนี้เนี่ยโอกาสของรอบ3อาจจะมาเร็วกว่าที่คาดแต่ประเด็นเรื่องของการที่ทรัมป์เนี่ยแพ้ในเรื่องของกฎหมายภาษีเนี่ยสะเทือนเขมรแบบเต็มๆแน่นอนถ้าวิเคราะห์กันตรงนี้แล้วการที่ไทยเนี่ย มีท่าทีที่ดีมากอันนี้ผมย้ำว่าท่าทีดีมากเราเนี่ยไม่ออกหน้าออกตาสนับสนุนฝ่ายใดอย่างชัดเจนนะครับวางตัวเป็นกลางด้วยความนิ่งเดินเกมการทูตแบบนิ่งๆแบบไม่ต้องกระโตกกระตากผมว่านะจุดยืนตรงนี้เนี่ยไทยสามารถสะท้อนภาพให้กับทั่วโลกได้เห็นได้ชัดนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยเรามีจุดยืนในแง่ของสันติภาพโดยไม่ต้องกระโตกกระตากไม่ต้องให้ข่าวด้านลบกับประเทศอื่นๆนะครับนี่คือสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าหากมีการเปิดศึกก็พร้อมแบบจัดเต็มอยู่แล้ววันนี้นะครับณตรงนี้นะครับเชื่อเหลือเกินว่าเขมรเนี่ยจนตรอกแบบสุดๆนะครับแล้วมันจะกลายเป็นภาวะที่เราจะได้เห็นนะครับสิ่งที่ หลายคนนะครับมองอย่างชัดเจนว่าวันนี้เนี่ยหมากเดียวของเขมรคือการกลับมาเปิดศึกกับไทยอีกครั้งเพื่อให้เกิดภาพใหญ่ในเวทีโลกแต่วันนี้ท่าทีของไทยชัดเจนมากวางตัวสงบนิ่งเพราะเราไม่มีเหตุผลต้องไปบุกเขมรเราไม่ได้อยากได้เขมรเราป้องกันประเทศของเราเรารักษาอธิปไตยของเรานั่นเองและถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมต่อจากนี้ผมจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามแบบเร่งด่วน Breaking News ครับ